สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับเพื่อให้ท่านได้นำเอาความรู้ที่ได้นะครับ ไปปรับใช้ในการทำงานการเรียนหรือพัฒนาทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการบล็อกเว็บไซต์นะครับที่เราไม่ต้องการที่จะเข้าไปดูนะครับในเครื่องของเรานะครับ โดยใช้ Windows นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับนะผมจะ บล็อกเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเว็บไซต์ แกเป.net ตรงนี้นะครับ ก็เว็บไซต์ มันจะสังเกตว่ามันเข้าได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับเราจะมีวิธีการบล็อกยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะต้องการจะไปบล็อกเว็บที่มันเป็นเว็บลามกเว็บอนาจารหรือ เว็บที่ไม่ต้องการให้เด็กๆเข้าไปดูอย่างเงี้ยนะครับนะ ท่านก็วิธีการบล็อกก็เข้าไปง่ายนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเข้าไปที่นะครับนะถ้าเข้าปกตินะครับท่านก็ เปิดไดรฟ์ C ขึ้นมานะครับนะ C นะครับเข้าไปใน Windows นะครับ System 32 นะครับแล้วก็ไป Driver etc นะครับตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปตามขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นลงไปนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการก๊อปตัวนี้แล้วก็ไป วางแบบลัดเลยนะครับก็เปิดขึ้นมานะครับเปิด หน้าโชว์ไฟล์ขึ้นมานะครับเข้าโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งนะครับเปิดขึ้นมานะครับ ผมจะก๊อปคำสั่งตัวนี้ลงไปเลยนะครับ Copy นะครับเพราะว่าไปเข้าทีละขั้นตอนมันใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้คลิกตัวนี้นะครับแล้วก็ เพจลงไปนะครับเพจลิงก์ลงไปนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับเพื่อให้มันเข้าไปใน จะสังเกตว่ามันจะเข้ามาได้ C นะครับ Windows System 32 Driver etc อัตโนมัตินะครับก็อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นให้ท่านไปทำการ Copy ไฟล์นะครับนะที่ชื่อ host นะครับออกมาไว้บน Desktop นะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำอยู่ตรงนี้นะครับนะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าบางทีมัน เขาจะทำการ บล็อกไว้นะครับนะบล็อกไว้ไม่ให้แก้ไขไฟล์ตัวนี้นะครับนะมัน เวลาเราแก้แล้วมันไม่ได้ดังใจนะครับ ก็ก๊อปมาไว้บนเดสก์ท็อปก็ได้นะครับนะ แล้วก็ทำการ rename นะครับนะเปลี่ยนชื่อนะครับคลิกขวาแล้วก็ rename เปลี่ยนชื่อไว้ สำรองไว้นะครับ เพื่อฉุกเฉินนะครับ เผื่อเราทำไม่ได้นะครับ มันมีปัญหาแล้วก็ใช้ตัวเก่านะครับ rename มันไว้นะครับ enter นะครับ ก็จะเป็น host xxx ไว้นะครับ เมื่อ copy ตัวนี้ออกมานะครับนะทำการคลิกขวาแล้วก็ copy ออกมานะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ออกมานะครับ ท่านก็เปิดไฟล์นี้ด้วย Notepad นะครับ Open with นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open with นะครับ เปิดขึ้นมาด้วย Notepad ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกวิธีอธิบายอยู่นะครับ ว่าจะบล็อกเว็บทำไงนะครับ วิธีการบล็อกเว็บนะครับ ก็เข้าไป พิมพ์เลขตัวนี้นะครับ 127.0.0.1 ซึ่งเป็น localhost คือเครื่องของเรานะครับ ก็ copy นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปวางนะครับ วางลงไปนะครับ อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยนะครับ แล้วก็มาเคาะวรรคมาวรรคหนึ่ง แล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราไม่ต้องการลงไปนะครับ แกเป .net นะครับ เราจะลองบล็อกดูนะครับ net นะครับ ถ้าต้องการบล็อกเว็บที่2นะครับ ท่านก็ Copy ตัวนี้ลงมาเลยนะครับ Copy แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเว็บที่เราต้องการ เว็บบล็อกเว็บนะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ ก็หรือจะบล็อกหลายๆเว็บก็ลงมาลักษณะเดียวกันนะครับผมบล็อกเว็บเดียวก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นท่านก็กดไฟล์ save นะครับ พอเซฟเสร็จนะครับ เราก็ทำการ Copy ไฟล์เนี้ยนะครับ ไฟล์ host ที่เราแก้ไขแล้วนะครับ ก็ Copy นะครับ แล้วก็มาวางตรงที่เดิมนะครับของมันที่เรา rename ไว้นะครับ แล้วก็เพจนะครับลงไป มันจะถามว่า คนที่จะแก้ไขโฟลเดอร์นี้ได้ต้องใช้เป็นผู้ใช้สูงสุดนะแล้วก็ continue ไปเลยนะครับ ไฟล์นี้ก็จะถูกมานะถูก Copy มานะครับ ทีนี้เราลองมาเปิด ตัวนี้นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ตอนนี้ยังเข้าได้อยู่นะครับ ลองเปิดใหม่นะครับ พิมพ์คำว่า gape.net เข้าไปนะครับ นะจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เข้าไม่ได้แล้วนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นการวิธีการบล็อกเว็บนะครับนะที่เราไม่พึงประสงค์ไม่ต้องการให้เด็กๆเข้า หรือเราไม่อยากเข้าเองนะครับ ก็ คลิกไปเลยนะครับ ทำเหมือนผมที่ทำนะครับให้ดูนะครับ หากเราต้องการจะเอาอันเก่านะครับนะต้องการยกเลิกการบล็อกนะครับ เราก็มาแค่ มาลบตัวนี้ออกนะครับนะก็ ทำลักษณะเหมือนกันนะครับ เปิดด้วย Notepad นะครับ แล้วก็ไปลบตัวนี้ออกนะครับ ลบเว็บที่เราไม่ต้องการที่จะบล็อกออกนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่เดิมนะครับ ท่านก็จะไม่ใช่ไม่บล็อกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากสำหรับวันนี้นะครับนะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ